ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ วัด
ชมพูเวก
ชมพูวิเวกนะครับหรือว่าชมพูเวกตอนนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมา หาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่วัดแห่งนี้ที่ท่านบอกว่า ท่านพ่อปู่สีชมพูเนี่ย มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้ว2ใบเมื่อไม่ก
ไม่กี่เดือนี่
เดือนที่ผ่านมา
ประมาณ 5-6 เดือนได้นะ
เดี๋ยวผมพาทุกท่าน
เกือบปีแล้ว
มาฟังประวัติความเป็นมาเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับจากป้ากันนะแล้วก็ดูองค์ปู่ไปด้วยนะ
พูดก่อนหลวงปู่สีชมพูที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
ขอเชิญน้องๆหรือพี่ๆป้าๆนะอามาเที่ยวกันเลยค่ะวัดชมพูนี่ดีมากเลยมีลอดพระลอดใต้ลอดโบสถ์มีถ้ำใต้โบสถ์มีโบสถ์เก่า
ครับ
แล้วก็มีพระหยกด้วยค่ะ แล้วก็มีทุกที่เลยเนาะ อ่ะบอก
รอยพระพุทธบาทค่ะ
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธ
ค่ะ
ที่อยู่ด้านฝั่งโน้น
ค่ะ 700 กว่าปี
700 กว่าปีรอยพระพุทธบาท700 กว่าปีอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปไหว้แต่ตอนนี้เรามาดูว่า เอ๊ะทำไมปู่สีชมพูเนี่ยถึงมีความศักดิ์สิทธิ์มีคนมาถูกหวยแล้วก็มีคนมาบนบานศาลกล่าวที่นี่เยอะ
ขอให้ได้
จริงๆแล้วท่านเป็นคนที่สร้างวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนก็คือท่านเป็นคนที่บูรณะวัดตั้งแต่แรกคือวัดนี้ตั้งแต่ คือสร้างตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ชาวมอญมารู้สึกว่าท่านเป็นชาวมอญด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะจ้ะ
แล้วก็มาสร้างวัดแห่งนี้ เดี๋ยว คนที่ถูกลอตเตอรี่คือใครครับวันนั้นนะ
น้องน้ำฝนที่เล่นฝนค่ะ
น้องนะ
อ๋อน้องน้ำฝนชื่อเล่นน้องฝนเป็น หลาน
เจ้าว่า
เจ้าอาวาสที่อยู่วัดที่นี่ก็มาบนบานศาลกล่าวที่นี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กี่ใบครับ
สองใบ
สองเขาไม่ได้บนหรอกค่ะเขาซื้อเฉย
2ใบ เขาซื้อเลยนะครับแล้วก็มาขอใช่ไหมครับได้12
ค่ะ
ล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ๆค่ะ
โอ้นี่ผมไม่ได้คือผมไม่ได้พูดเองนะคือมีพยานนะครับท
ที่อยู่ที่นี่
ี่อยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลหลวงปู่ที่นี่แล้วก็ดูแลองค์ปู่ที่นี่ครับอย่างที่ผมบอกว่าที่นี่มีความศักดิ์คือมีพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทุกที่รอบวัดเลยนะครับ
เป็นหลวงปู่ รอบวัดเลย
ก็ สุดท้ายแล้วแนะนำให้ทุกคนใครที่เจอคลิปนี้ เลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้มาเที่ยวมาชมแล้วก็มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็มาขอองค์ปู่แล้วกันแล้วสุดท้ายป้าจะฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้บ้างครับ
ค่ะ ขอให้น้องๆที่ดูคลิปนะพี่ป้านะอาลุง
มาเที่ยว
ขอให้มาเที่ยวกันเยอะๆและขอพรจากท่านนะคะ
ครับ
ที่นี่สวยงามหมดเลยมีทั้งถ่ายโวเอกถ่ายโคมาอีกนะ
จุดยืนของเราก็คือแม่พระธรณีค่ะ
โค
แม่พระธรณีที่สวยที่สุดในประเทศไทยและ
ลูกเลย
ในโลก
สวยที่สุดในโลก
ใช่
ใช่ครับอันนี้ผมไปดูมาแล้วแล้วก็พาทุกท่านไปดูมาแล้วนะก็ เดินทางไม่ไกลเนาะ เพราะว่าผมจังหวัดนนทบุรีอ่ะผมไปก็มาหลายหลายหลายที่มาก แต่ที่นี่ผมเจอคลิปเมื่อคืนนะ
ค่ะ
แล้วก็มาเลย
สะอาดนะสะอาดหมดเลย
ไม่รู้มีอะไรโดนดัน ใช่ครับ แล้วก็
ร่มรื่น
มีคนดูแลความสะอาดด้วย แล้วก็ คือไม่มีขยะไม่มีอะไร คือดูไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องของความสะอาดตาสะดวกสบายทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็ อันนี้เจ้าหน้าที่ดูแลสังฆทานหนูก็บอกว่ามาทำสังฆทานได้นะคะ
มาทำสังฆทานได้
อ๋อใช่ครับมาทำสังฆทานได้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือว่าที่นี่ก็มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหม
ค่ะ
มีโบสถ์ใหม่โบสถ์เก่าแล้วก็มีขององค์ปู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมเอาไปแล้วเมื่อกี้ขวดหนึ่ง
ค่ะ
ได้มีน้ำ
ก็สุดท้ายแล้ว ก็ฝากทุกท่านมาเที่ยววัดมาชมวัด ชื่อวัดอะไรนะครับ
วัดชมพูเวกค่ะ
วัดชมพูเวกค่ะ
วัดชมภูเวกอยู่ที่
สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี
สนามบินน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกัน มาไหว้องค์ปู่สีชมพูกัน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณป้าสองคนมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะขอให้
ครับ
ค่ะ